จบ
แล้ว fade out พี่
จบแล้วเหรอ
ใช่ครับ
จบแล้วเหรอ
ใช่คือเพลงมัน fade out ไง
อารมณ์ยังค้างอยู่เลย
เอาเหรอค้างเหรอ
ใช่
ไม่ต้องบอกว่าที่จริงนะฮะก็คือต้องบอกว่าคราวก่อนอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีขาแดนซ์2คนเข้ามาเวทีนี้
อือหือ
พี่ชินชินวุฒิ พี่ห้างเดอะสตาร์
พี่ฮั่น เราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันบ้างเนาะ
คงจะเต้นเก่งกว่าเราเยอะใช่ครับแต่ว่าผมอยากจะบอกนะครับ
บอกว่า
ถึงจะไม่ได้เต้นไหลลื่นเหมือนชินชินวุฒิ ถึงไม่ใช่มนุษย์ที่แข็งแรงแบบฮั่นเดอะสตาร์ แต่ ผมต่อไม่ได้พี่ ใช่ครับแต่อยากจะบอกว่าพวกเราเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของความโจโจ้เนี่ย ไม่
อือฮึ
แพ้ใครอยู่แล้ว
เอาเป็นว่าเปลี่ยนคำว่าโจ๊เป็น
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว โจเป็นอะไรพี่
เรื่องความกากๆนะยกให้เราสองคนแล้ว
เอ้ยไม่ใช่พี่พูดให้ดูดีหน่อยดิไม่ใช่ครับเพลงต่อไปครับอยากจะขอความร่วมมือทุกท่านนิดนึงฮะ
เอาเหรอ เพลงสุดท้ายนะเพลงสุดท้ายนะ
ใครที่นั่งเนี่ย เขาบอกว่าเห็นไหมครับว่าคนรอบข้างเขายืนหมดเลยนะฮะ
อ้าวโดนเลยใช่
ครับผมเพลงนี้นะฮะอยากขอความร่วมมือทุกคนครับลองชูมือมือไหนก็ได้มือซ้ายมือขวาก็ได้นะฮะ
จบ ชูมืออีกแล้วนะครับ
ชูกันครับชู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 ครับ
ชูมืออีกแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังยอมแพ้ด้านหน้าและด้านข้างนะครับ
ชูครับ ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดคนที่เป็นห่วงว่าเดี๋ยวกลิ่นจะออกก็คือคนมันเยอะครับไม่เป็นไรเขาไม่รู้หรอกกลิ่นมาจากไหน
กินใครไปกินใครก็ไม่รู้นะครับไม่เป็นไรครับ
ใช่ครับ ครับท่านี้นะฮะแล้วเมื่อแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยลองทำอย่างนี้ฮะชึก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 
โอ้โหนี่เขาบอก
เอาหนึ่งหนึ่งสองสามชึกชึกชึก
มีคนบอกว่าสมหวังหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับผมอีกทีนะฮะชึกชึกชึก
ชึก
ผมว่าเขาไม่รู้หรอกว่าเพลงอะไรเพราะฉะนั้นนะฮะเพลงสุดท้ายนี้อยากให้ทุกคนเต็มที่แล้วก็พวกเราจะเต็มที่ด้วยนะฮะไปร่วมร้องเพลงนี้ด้วยกันฮะ
ไปสู่กับเพลงสุดท้ายเลยครับ
One two three ไป
สวัสดีครับสบายดีไหมใครจาก มันเธอจะซึมมันเธอจะเซ็งมันเธอเบื่อ เห็นเธอหมดไฟแล้วเธอหมดใจแล้วเป็นห่วง ฉันมีสิ่งหนึ่งที่จะบอก ให้เธอหมดแรงให้เธอแสดงท่าทางเหนื่อย ให้เธอหมดใจให้เธอหมดใจให้จะหยุด ให้ลองเปิดตาให้ลองเปิดใจให้สนุก แล้วเธอจะเห็นมุมใหม่มุมนี้
ออกมาเถอะนะมาทะเลบางกา ออกมาหาฉันสักที ทำไม่เป็น ออกมาเถอะนะมาหาฉันคนดี ออกมาเถอะครับด้วยกันรอ
ชูมือชูมือ
ชูมือครับชูมือ One two three ไป
แชร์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 
ลงละ
แชร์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 
ลีลาสุดพักเธอโชว์มา อดตายร้องเพลงดัง
อีกรอบไปชูมือมาแชร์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 
ๆลีลาสุดพักเธอโชว์ออกมา ออกมาร้องเรามาสิ กัน แต่ยังไม่กล้านะครับยังเหลือเวลานะครับ สักทีฉันเก็บสักคราฉันกันเถอะ หวังดีกับเธอเธอเปอร์เซ็นต์ก็เลยบอก ให้ลองเปิดใจให้ลองเปิดตาให้สนุก แล้วเธอจะเห็นมุมใหม่มุมนี้ ออกมาเถอะนะมาเลวังกา ออกมาหาฉันซะดีๆออกมาเถอะนะมาหาฉันคนดีออกมากันร้องด้วยกัน รอตรงนี้รออยู่มา ลีลาพักเธอโชว์มา ออกมาร้องเพลงดังๆ แล้วเธอโชว์มา ออกมาร้องเรามาสิ กัน เหลืออีกรอบหนึ่ง เหลืออีกรอบหนึ่ง พูดซ้ำทำไมเอาไม่รู้ เตรียมพร้อมนะครับทุกคน ออกมามองซ้ายออกมามองขวา ออกมาซอยเท้าออกมาตามหาออกมาเติมยิ้มออกมาเจอฉันออกมาหาความสุขกับฉันมาเถอะตรงนี้ ตัวออกมามองซ้ายออกมามองขวา ออกมาซอยเท้าออกมาตามหาออกมาเติมยิ้มออกมาเจอฉันออกมาหาความสุขกับฉันมาเถอะตรงนี้
ข้างหลังผมเห็นไหมฮะ ชูมือเลย one two three
ลีลาสุดเธอโชว์มา ออกมาร้องเรามาตี กัน